ครับสวัสดีครับวันนี้มาแนะนำดอกลำโพงของค่ายคาเนะนะครับเป็นดอกขนาด สิบห้า นิ้วโครงปั๊มนะครับนะสามร้อย วัตต์ อาร์ เอ็ม เอส นะครับ peak สูงสุดได้ หกร้อย วัตต์นะครับนะเป็นรุ่น morakot mark นะครับไว้ สาม นิ้วนะครับหรือว่าเบอร์ เจ็ดสิบห้าจุดห้า นะครับตอบสนองความถี่ตั้งแต่ ห้าสิบเจ็ด เฮิรตซ์ถึง สามพันห้าร้อย เฮิรตซ์นะครับอิมพีแดนซ์ที่ แปด โอห์มนะครับนะ sensitivity อยู่ที่ เก้าสิบหก ดี บี นะครับในราคาดอกละ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ตัวขนาดแม่เหล็กนะครับนะกว้าง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ มิลนะครับหนา ยี่สิบ มิลนะครับหน้าตาจะเป็นอย่างเงี้ยมีช่องลมระบายความร้อนใหญ่ๆนะครับนะสำหรับใครอยากใช้งาน outdoor งานกลางแจ้งนะครับนะตัวนี้เลยนะครับ โครงก็จะเป็นโครงปั๊มนะครับดูแข็งแรงนะครับไม่อ่อนนะครับสะพานไฟก็ใหญ่ใช้ได้ binding post นะครับจะเป็นแบบบัดกรีสายนะครับนะไม่ใช่แบบกดนะครับ นะ เดี๋ยวมาดู ในในตัวโครงนะครับจะมีโลโก้นะครับของคานิ ปั๊มไว้ด้วยนะครับนะนี่นะครับตรงนี้นะครับ นะจะมีโลโก้ของคานิอยู่นะครับตรงนี้นะครับ เดี๋ยวมาดู spider นิดนึงนะครับ spider นะครับจะเป็นแบบเรียบนะครับไม่รู้เห็นหรือเปล่านะครับนะ นี่ นะ นะครับแบบเรียบห้าลอนนะครับนะกดดูนุ่มๆนะครับไม่แข็งนะครับเป็น spider ชั้นเดียวนะครับ นะ สำหรับทำ เสียง mid high นะครับผมว่าออกดีเลยนะครับเพราะว่าตัวกระดาษนะครับถือว่าบางนะครับบางนะครับจะออกโทนใสแน่นอนนะครับนะ surround ก็แบบนุ่มๆนะครับนะใครไปทำแบบตู้ full range นะครับนะก็ได้เสียงเบสที่ลึกนะครับนุ่มใสนะครับหรือว่าใครไปทำงานเสียงกลางงานกลางแจ้งนะครับตัวนี้ได้เสียงกลางใสชัดแน่นอนนะครับนะเพราะจะออก mid high นะครับนะติด low นิดๆนะครับนะถือว่าโอเคเลยในราคาดอกละ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะครับนะ นะตัวหมวกก็แบบเรียบๆกระดาษก็แบบเรียบหยาบนะครับนะเรียบหยาบนะครับไม่มีคลื่นนะครับ นะสวยมากดูดูช่วงชักแล้วนะครับช่วงชักไม่ลึกมากนะครับนะแต่กระดาษนี่ลงลึกเลยนะครับนะสูง นะครับ นะเพราะฉะนั้นผมว่าเหมาะทำเสียงกลางมากใครสนใจอยากเอาไปทำเสียงกลางนะครับแนะเป็นตัวนี้เลยถ้าเป็นดอก สิบห้า นิ้วนะครับราคาก็ไม่แรงนะครับเพียงพันกว่าบาทเองนะครับฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับ